สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะไฟฟ้าสุดล้ำที่กำลังเป็นกระแสแรงในตอนนี้ BYD Shark สองพันยี่สิบห้า รถกระบะพลังงานไฟฟ้าจากค่ายยักษ์ใหญ่ของจีนที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย มาดูกันว่าเจ้าฉลามตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนอื่นเลย BYD Shark เป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งไม่ใช่ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ระบบ ดี เอ็ม ไอ Super Hybrid ของ BYD ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ระยะทางไกลในขณะเดียวกันก็ยังมีเครื่องยนต์เข้ามาช่วยเสริมในเวลาที่ต้องการกำลังมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นความลงตัวระหว่างความประหยัดและพลังขับเคลื่อน ดีไซน์ภายนอกของ BYD Shark มีความแข็งแกร่งดุดันและทันสมัยมากตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความลู่ลม ลดแรงต้านของอากาศช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นกระจังหน้าแบบปิดที่เป็นเอกลักษณ์ของรถพลังงานไฟฟ้า ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวด้านข้างเส้นสายตัวถังดูบึกบึน ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งลุยได้ทุกสภาพถนน และด้านท้ายยังมาพร้อมไฟเลดดีไซน์ล้ำที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน มาพูดถึงสมรรถนะของ BYD Shark กันบ้างตัวรถมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ขับเคลื่อน สี่ ล้อให้พละกำลังสูงสุดกว่า สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้การเร่งความเร็วทำได้อย่างทันใจ ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนในเมืองทางด่วนหรือออกไปลุยเส้นทางออฟโรดก็เอาอยู่หมด อีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้คือสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และถ้าต้องเดินทางไกลก็ไม่ต้องกังวล เพราะมีเครื่องยนต์เข้ามาช่วยเสริม ทำให้สามารถเดินทางได้ไกลกว่ารถ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นอีกอย่างของ BYD Shark ก็คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยสูง ลดโอกาสการเกิดไฟลุกไหม้แม้จะได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของ BYD เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง BYD Shark ออกแบบภายในให้มีความหรูหราแต่แฝงไปด้วยความล้ำสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบหมุนได้ รองรับระบบปฏิบัติการอัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบมัลติฟังก์ชัน เบาะนั่งดีไซน์พรีเมียมนั่งสบายรองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี และแน่นอนว่ามีออปชันอย่างระบบแอร์อัตโนมัติ ระบบกรองอากาศและไฟ ambient light เพิ่มความพรีเมียมให้กับห้องโดยสาร เรื่องความปลอดภัยก็ต้องบอกว่า BYD Shark จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เอ ดี เอ เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัจฉริยะ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยรักษาเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเวลาจอดรถในที่แคบ นอกจากนี้ BYD Shark ยังรองรับระบบ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟออกไปใช้งานกับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ หมายความว่าถ้าคุณออกไปตั้งแคมป์หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งก็สามารถใช้ไฟจากรถได้โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องปั่นไฟ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่อย่างแท้จริง สำหรับตลาดประเทศไทย BYD Shark ถือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของค่ายรถกระบะเจ้าตลาด เพราะในช่วงหลังผู้บริโภคเริ่มให้ความสนใจกับรถพลังงานทางเลือกมากขึ้น โดยเฉพาะเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่ช่วยลดการใช้น้ำมันแต่ยังให้ความมั่นใจในเรื่องของระยะทางการขับขี่ และด้วยราคาที่คาดว่าจะไม่แรงเกินไป บวกกับสเปคที่อัดแน่นแบบนี้เชื่อว่า BYD Shark จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมในไทยอย่างแน่นอน สรุปแล้ว BYD Shark สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่มีจุดเด่นหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดล้ำสมรรถนะที่แรงและประหยัดพลังงาน เทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยรวมถึงฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงความแรงความอเนกประสงค์และความปลอดภัย BYD Shark ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วทุกคนล่ะคิดว่า BYD Shark จะสามารถตีตลาดรถกระบะไทยได้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ